สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เลิกงานแล้วค่ะพี่น้อง อุณหภูมิตอนนี้กะสามสิบเอ็ดองศาค่ะพี่น้อง เลิกงานตอนบ่ายสาม เข้างานหกโมงเช้าจ้ะพี่น้อง ครบแปดชั่วโมงนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อแบบเขาเอิ้นว่า heat wave ติเอิ้นว่าจั่งใดแบบอุณหภูมิสูงถึงสามสิบองศา บางเทื่อที่ทำงานเขาอาจจะให้พนักงานเลิกเร็วขึ้นนะคะพี่น้องก็มีผลต่อสุขภาพร่างกายของพนักงานจ้ะพี่น้องถ้าอุณหภูมิถึงสามสิบขึ้นบวกนะจ๊ะก็สามารถเลิกงานได้เร็วขึ้นจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดงานในสวน เพื่อความปลอดภัยและ safety จ้ะพี่น้อง ตอนนี้เลิกงานแล้ว ขอแวบเข้าป่าจักหน่อย หาส่องเบิ่งเห็ดจักหน่อย ฝนบ่ตกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ร้อนคัก เป็นการทำงานมื้อแรกของแมวเหมียวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ่งหมากสนเนาะ ทำงานวันแรกเข้างานหกโมงเช้า เลิกบ่ายสองครึ่งแต่ว่าเฮ็ดโอไปอีกครึ่งชั่วโมงเป็นฮอดบ่ายสามจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอ่ายอดสนกับต้นสนเนาะ อันนี้คือป่าสนเลยทุกคน ป่าสนบ่มีหลายต้นดอก แต่ก็พอมีได้เห็น อันนี้คือหมากสน เห็นไหม หมากสน หมากสนร่วงเต็มเลย ช่วงนี้เขาก็เป็นหมากอ่อนๆอยู่จ้ะเทิงต้นไม้ต้นเขาสิเป็นหมากอ่อนๆ หมากสนสิหล่นร่วงเยอะที่สุดก็ตอนสิเข้าหน้าหนาวจ้ะ ก่อนเข้าหน้าหนาว หมากสนจั่งสิสวย เห็นบ่บรรยากาศ ป่า ป่านี่เห็ดหลายเลยพี่น้อง เห็ดหลายหลาย คนก็หลาย คือย่างขึ้นมาสำรวจซื่อๆเนาะบ่รู้ว่าเห็ดออกไปแต่ว่าเห็ดอั่นตะปูนี่หลายโพดนี่ เห็ดตะปูนี่หลายโพดเราต้องการเห็ดเกาลัดจ้ะมาสำรวจเบิ่งซะก่อนจั่งสิได้มาหลอย เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ร้อนมากๆค่ะ เห็ดบ่มีจ้าทุกคนค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่าเกาลัดแทนเนาะ ป่า ป่าเกาลัด อยู่ตรงนู้นจ้ะพี่น้อง ทางหน้านั่นป่าเกาลัด เดี๋ยวเดี๋ยวสำรวจก่อน นี่ใต้ต้นเกาลัดเลยค่ะทุกคน หมากเกาลัด เป็นหมากจั่งใดวะติ อันนี้หมากเกาลัดของปีที่แล้วเด้นี่ เขาสิเป็นจั่งซี้ คือมันมันเน่าแล้ว ของปีที่แล้ว ลูกเขาก็สิเป็นจั่งซี้ อันตรายเด้ปักมือปักตีนเลยเด้ทุกคน ต้นน้อยๆหมากใหญ่ๆเด้นี่ เขาบ่ทันได้เป็นลูกมั้ง หลายเต็มต้นนะป่านี่แม่นเบิดเลยเด้ ถ้ามาเก็บนี่นั่งเอาอยู่หม้องเดียวนี่ โลนเต็มอยู่ช่วงนี้ก็สิบ่มีหมากตรงดอกเพราะว่า กระรอกกระแตหอบไปกินเบิดแล้ว แม่นเบิดเลยอันนี้ใต้ต้นเขา กระรอกกระแตอันนี้ก็แม่นต้นเขาเบิดเลยจ้ะ แต่ก็บ่เห็นเป็นหมาก ไม่ร่วงเบิดแล้ว คือมันห่วง แม่นเบิดเลยเด้ ป่าเกาลัด แต่ถ้าติดลูกจั่งใดสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ สรุปแล้วเห็ดบ่ออกจ้ะทุกคน เห็ดไม่ออก แห้งแล้งมาก แต่อยู่ใต้ต้นเกาลัด ถ้ามักเกาลัดเป็นหมากสิพามาเก็บเด้อทุกคน อันนี้ก็ เห็นบ่ ก็สิอยู่ใต้หมากสน ไผบ่เคยเห็นหมากสนเก็บได้ฟรีๆเอาไปดังไฟอ่อยไฟ ติดดีดีเพราะเขามีน้ำมันในตัว นี่ บ้านเฮาก็สิเป็นขี้ยางเนาะแต่นี่หอมเพื่อสุขภาพเด้อทุกคน โลนเต็มอยู่แมวเหมียวสิเก็บช่วงก่อนสิเข้าหน้า หนาวเนาะเพราะว่ามันสิสวย นี่เห็นบ่ ไป บ่ได้เห็ดบ่ได้หยังกะมาจอบเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องไปพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งอีหยังกะกดติดตามไว้เด้อ จั่งสิได้เห็นแนวใดที่แมวเหมียวเห็นเนาะจ้ะไปก่อนละจ้ะพี่น้องถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อจ้ะบ๊ายบายจ้า